สวัสดีค่ะ พามาชมอินทผลัมนะคะ อินทผลัมที่ตลาด อ่าชายแดนนะคะ กัมพูชาสุรินทร์ช่องจอม ตลาดชายแดนนะคะ ไทยกัมพูชา ช่องจอมสุรินทร์ โอ้ยมีโลละร้อยห้าสิบด้วย ร้อยห้าสิบ สวยมากเลย ตั้งขายเรียงเป็นถาดเป็นถาดเลยนะคะ น่าจะมีหลายราคานะ มีร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ อ่า ร้อยห้าสิบ
พี่เอาไหนดีคะเอาเลยจ้า
แปดสิบร้อยห้าสิบ อันนี้มีสองราคาใช่ไหม
มีสามพี่จ้า
พี่เนาะ สามเอามีอะไร
ร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบ
อ๋อ มีร้อยสี่สิบด้วย
จ้า จ้า เนี่ยเจมาดูเลยค่ะ
ไม่ได้คน คนถือเงินอยู่นู้นแล้ว
จ้า
ไปแล้ว อู้สวยมากเลย อันนี้ อันนี้มันเป็นอินทผลัมแถว แถวบ้านเราไหมหรือสุรินทร์ไหม
อันนี้ของของสุรินทร์ของ
ของสุรินทร์ใช่ไหม
จ้า
โทรศัพท์นี่ถอดสะอาดแมน
อืม จ้า
Oppo ไอไอโฟน
อ่ะอ่ะ ซัมซุงจ้ะซัมซุง
ไอโฟนซัมซุง ซัมซุงทำไม
อันนี้อันนี้ไทยนี่มันแพง
อืม
อ๋ออันนี้แพงใช่ไหม
อืม อ่า ใช่
จ้า
อ๋อ อันนี้ของสุรินทร์เราใช่ไหม
ใช่จ้า
ไม่ คนถือเงินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกมาก่อน
นี่มาปีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เนี่ย
พนมดงรักไหมหรือว่ามาจาก
ลองใช่อันอันอัน
ของ
ไม่ใช่มันมันขึ้นภูเขาไปนะเขาเรียกอะไรนะบ้านกรวดบ่
อ๋อ แถวบ้านกรวดนะ
ค่ะ
บุรีรัมย์สิงั้น
อ๋อนั่นบ่
ใช่ บ้านกรวดบุรีรัมย์ โอ้นี่มาจากบุรีรัมย์นะคะ เป็นอินทผลัมจากบุรีรัมย์ มาขายที่ตลาดชายแดนไทยกัมพูชาช่องจอม มีสามราคานะคะ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ แล้วก็ร้อยสี่สิบบาท สวยมากเลย
ชิมได้ค่ะพี่จ้า
ค่ะเพื่อนๆมาชมนะคะ อืม สวยมากเลยอ่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้ร้อยแปดสิบก็จะใหญ่หน่อยนะ อ้วนอวบเลยอ่ะ อ้วนอวบเลย จะไปทันเขาไหม
มา
โอ้ยพวงอยู่ตรงนั้น
บอก